สวัสดีครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวครับ วันนี้มีเมนูมานำเสนออีกแล้ว วันนี้มีเชฟส่วนตัวมาครับ นี่ ปลานิล ตัวอย่างใหญ่เลย กิโลกว่าครับ ให้เขาขอดเกล็ดไปก่อนนะครับผม อันเนี้ยตัวละ ห้าสิบสองบาทมั้งที่ผมจำได้ผมซื้อมาสองตัวแล้วเมื่อวาน ว่าเมื่อวานได้จัด เอ่อ ปลานิลเผาไปแล้ว วันนี้กะว่าจะมาต้มยำครับ ยังสดๆนะครับเนี่ย ก็ แค่ช่องฟิตไว้ เหมือนดาราพม่าสักคนหนึ่งอะผมว่านะ <laughs> ยังรอยังรอนี่ไงเป็นไงไอ้หนุ่มผมยาว เออดูพี่ ทำกับข้าวเป็นด้วยนะครับผม สาวๆ ใครสนใจจัดมาครับ เดี๋ยวให้เขาขอดกินก่อนนะ เมนูวันนี้อะไรนะครับวันนี้
ต้มปลาครับ
ต้มปลานิล
ครับต้มปลานิลครับ
อ๋อต้มยำปลานิลครับผม จัดไป นี่ครับ อันนั้นก็มาเตรียมเครื่องกันนะครับผมเตรียมเครื่องแล้วคือมีพริกนะครับ พริกนี่โอ้โห ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวแหละเนี่ยผมว่านะ มี
พริกกระเทียม
ข่าตะไคร้ ข่ากับตะไคร้ใช่ไหมใบมะกรูด
ใช่กระเทียมนิดหนึ่งครับ
ครับผม เดี๋ยวเขาจะ เขาบอกว่าเขาจะโขลกรวมกันครับผมโขลกรวมกันไปเลยคือ จะไม่หั่นครับ คือจะโขลกให้มันเป็น เนื้อเดียวกันไปเลย แล้วก็
กระเทียมนิดหนึ่งครับ
กระเทียมนิดนึงโอเคไปครับ กระเทียมสามกลีบโอเค เออเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง
แล้วก็ใส่นี่ด้วยครับ ใส่ไม้ก็หั่นใส่ไป
อ๋อใส่ตะไคร้แบบนี้ไปด้วย
ครับ
ครับผม
แล้วก็ตำเครื่องไปด้วย
ตำเครื่องไปด้วยนี่ครับโอ้ มาดูนะ ว่า พระเอกพม่า
ตำให้ละเอียดเลยนะครับ
โอเคครับผมตำให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย พระเอกว่าอย่างนี้ จัดไปครับผม ดู ดูหน้าตาพระเอกหน่อยไหม นะ
เผ็ดหน่อยครับ
โอเค
ชอบกินเผ็ดครับ
หน้าตาพระเอกมากๆ <laughs> จัดไป
พอหนุ่มผมยาวอย่างเงี้ย
เออเพราะหนุ่มผมยาวครับผมก็คือเหมือนพระเอกพม่าคนหนึ่งอ่ะผมว่านะ <laughs> ไปปล่อยให้เขา โขลกไปก่อนครับให้เป็นเนื้อเดียวกันเนาะก็เดี๋ยวมา ชิมด้วยกันครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป นี่ครับผม นี่ไหนบอกว่าเป็นเนื้อเดียวกันไง
อ๋อนี่ก็ตำให้แค่มัน ออกละเอียดละเอียดหน่อยๆครับ
เอ่อ อ๋อ
ไม่ได้ไปตำแบบเละแบบละเอียดเกินไป
ก็คือให้หยาบๆหน่อยนึง
ครับใช่ครับ
อ๋อครับผม
อันนี้ก็คือใส่ตะไคร้ให้มันหอม
ครับ
ต้มน้ำร้อน
อ๋อโอเคน้ำแค่นั้นจะพอไหมล่ะ
แล้วเราก็ ยังไม่พอครับอันนี้ก็ใส่เครื่องให้มัน
อ๋อใส่เครื่องไปก่อน
เข้านะครับ
โอเคครับผม
นี่นะครับ สูตรต้มปลา จะบอกว่าแซ่บมากครับ
โอเค
เครื่องจะ
เครื่องเครื่องแน่นมากเลยนะเนี่ยพูดถึงอ่ะ
เครื่องจะเครื่องจะถึงมากครับ แบบใครชอบรสจัดจ้านแบบชอบแบบ
ครับ
แซ่บๆอ่ะทำแบบนี้ได้เลยครับ
ครับผมโอ้โห
อันนี้มะกรูดแล้วก็ ใบมะกรูดแล้วมันตำไปมันก็ได้ละเอียดขนาดนี้ แต่ถ้าเราไม่ต้องตำเราก็ใส่ใบมะกรูดแบบต้มปลาไปเลย
อ๋อ ครับผม
นี่ก็คือแบบตำสูตรแบบตำ
โอ้โหสุดครับ เอาว่ากันไป เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบวัตถุดิบของเรานี่ก็มี
ก็รอให้น้ำ
ปลานิลหนึ่งตัวที่ที่ผมนำเสนอไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าเออกิโลกว่าครับได้ประมาณนี้ครับผมหั่นออกมาก็ ถือว่าได้เยอะอยู่นะเป็นกะละมังเลยทีเดียว ไป เออต้องรอน้ำร้อนก่อนใช่ไหม
ใช่ครับให้เครื่องมันออกก่อน
อืมให้เครื่องมันหอมก่อน
แล้วค่อยใส่ปลาไป
ประมาณนั้นโอเคครับผมโอ้ พ่อหนุ่มผมยาวมาทำกับข้าวให้กินครับวันนี้จัดไปครับผม <laughs> อ่ะครับผม ตอนนี้เดือดแล้ว วัตถุดิบเราก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยครับผมนี่
นี่คือหัวปลาครับ
หัวปลานะ
ไม่ทิ้งครับ
ก็ไม่ทิ้งไม่ทิ้งก็
เนื้อมันจะเยอะมากครับตรงนี้
เอ่อเนื้อปลาจะเยอะมากเลยอ่ะว่าไป
ใส่ไปครับ
ใส่ไปครับผม
นี่ครับ
ไม่เทลงไปเลยเหรอเพื่อน
เทไปเลยเหรอ
เออเทไปเลย นั่นแหละ ไป ว้าบ โอ้ ร้อนๆครับผมรออีกกี่นาทีนะเพื่อน
อีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
ครับ
โอ้ นานจัง ที่เหลือก็ เครื่องปรุงนะก็จะมีผงชูรสนะครับ
น้ำปลา
มีน้ำปลา มีรสดีอะไรพวกเนี้ยที่ อร่อย
แต่ถ้าตำแบบ
เรา เรา รสชาติอะตามใจได้เลยครับผมตามใจตัวเองว่าจะเค็มเปรี้ยวหรือ เอาสูตรแบบไหน
ใช่
จัดไปครับผม ไอ้หนุ่มผมยาว เนี่ยครับผมคิดว่าไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอก ประมาณสักสิบนาทีผมว่าได้กินเลยเพราะว่า เนื้อปลาที่เราหั่นออกมาเนี่ย ถ้า ต้มถึงครึ่งชั่วโมงนะเปื่อย มันจะเละไปเลยครับ จะไม่อร่อย พอประมาณสักสิบนาทีผมว่านะ ประมาณนั้นครับผม สูตรใครก็สูตรใคร แต่
ใช่สุดมันเลย
ให้เอ่อ ครอบครัวนะอธิบายดีกว่า อ่ะนี่ครับผม โอ้โห นี่ใบอะไรครับเนี่ย ใบผงชูรส ว่างั้นอ่ะเอา
ก็เก็บเอายอดมันที่มันสวยสวยงามครับ
เก็บยอดมัน
ครับ
ทำไมหักมาขนาดนี้ล่ะครับ ฮะ
ใส่แค่ประมาณนี้นะครับ
ใส่แค่นั้น
ครับ
แต่หักมาขนาดนี้ <laughs> อุ้ย ใส่หมดเถอะ
ใส่หมดเถอะ
เออเอา ดูเขาหักมา หน้าบ้านเนาะผมว่าดี
ที่ปลูกไว้ครับ
ยอดงามๆเลยเนี่ย
คนที่เคยทำกับข้าว
นี่ครับยอดงามๆเลยเนี่ยโอ้
วัตถุดิบมีทุกส่วนครับในหมู่บ้าน
อ่า ครับผม ใส่เลยใช่ไหมเนี่ย
ล้างก่อนครับ
โอเคอ้าวนึกว่าใส่เลย
ฆ่าเชื้อล้างก่อนครับ
เอาล้าง หักมาเป็นต้นเลยครับผม โอ้
แล้วเราก็ใส่ไปเลยครับ
ใส่ไปเลย
นะครับ เดี๋ยวมันจะเปื่อยของมันเองครับ
อ๋อที่เขาเรียกใบกัญชาปะเหมือน
ใช่ครับ
อ๋อ
สูตรเหมือนกันกับใบกัญชาเลยครับ
อันนี้สูตรไหนครับเนี่ยสูตรจากจังหวัดไหน
ก็เคยเห็น
เอาจริงๆ
แถว บุรีรัมย์เขาทำมานะครับก็
บุรีรัมย์
ครับ
อืม
ก็ มันอร่อยครับเลยก็
ครับ
ทำตามเขาตลอดเลย
ครับผมว่าสุกแล้วแหละ ไป เมื่อกี้ผมคิดว่าไม่พอนี่ใส่ไปเลย นี่แหละใส่อย่างเงี้ย เดี๋ยวสุกเดี๋ยวได้กิน เชื่อดิ ปิดฝาแป๊บนึงสิบนาทีได้กินเลย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม เครื่องปรุง ทุกอย่างลงไปแล้ว เหลือ ผักชีต้นหอมครับผมใส่ไป นี่ แซ่บ จุดจบอยู่แค่นี้แล้วก็เราก็ ใส่ชามไปเลย ไปจัดไปพระเอก
นี่ครับ
โอ้โห ไป ใครมีข้าวสวยเอามาเด้อ มามาจ้า เย็นนี้ กับแก้มหรือว่าอะไรเนี่ยเพื่อน
กับแก้มครับ
ฮะ
เป็นกับแก้มครับ
อ้าวโถ่เลย บอกว่าข้าวสวยอยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ข้าวสวย
อ๋อ
กับแก้มเฉยเลยเอ้ากับแก้มก็กับแก้มวะวันนี้เอาจัดไปครับผม นี่ครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม พระเอกของเรา จัดไปครับชิมครับผมอันนี้อะไรครับเนี่ย จืด ว้าว
ต้องตามแล้ว
ต้องตามแล้ว
เนื้อเน้นๆครับ
อ้าวครับผม
อืม โอ้ยร้อนครับ
รอด
ไม่ใช่อะไรครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ออกไปหาคนที่เที่ยวสวัสดีครับ
ต้องปั่นๆ